สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราเจอกันในวันจันทร์ที่ แปด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หลายๆพื้นที่คงจะฝนตก ครูก็เลยมีเรื่องราวมาแชร์แบ่งปันเกี่ยวกับอยู่ใต้ฟ้าอย่าได้กลัวฝนนะคะ <coughs> เพราะว่า ตราบใดที่เรายังอยู่ใต้ท้องฟ้าผืนนี้ ไม่ว่าจะฝนตก ไม่ว่าจะแดดออก ยังไงเราก็ต้องเจอมันอยู่แล้ว เฉกเช่นกับเรื่องของชีวิตของเรานะคะ ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จหรือคนล้มเหลว สิ่งที่เจอตลอดก็คือปัญหาและอุปสรรคในชีวิต เพียงแต่ว่า ปัญหาและอุปสรรคสุดท้ายหลายๆคนใช้มันเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ กับหลายๆคนเมื่อเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วทำให้ชีวิตล้มเหลวหรือล้มไม่เป็นท่าไปไม่เป็นนั่นเอง เหมือนที่เราอยู่ใต้ท้องฟ้านี้ อยู่แบบไหนฝนมันก็ตกอยู่ดีค่ะ จะอยู่แบบเปียกฝนหรือจะอยู่แบบไม่เปียกฝน อันนี้อยู่ที่เราเลือกแล้วก็กระบวนการในการคิดแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ สังเกตดูว่าฝนตก ถ้าคนที่ไม่รู้จักวิธีการหรือการดูแลป้องกันตัวเอง เราก็จะเปียกฝนใช่ไหมคะ โดยที่ฝนนั้นไม่ได้สนใจว่ามันจะตกไปถูกพื้นที่ไหน มันจะตกไปถูกคนแบบใด ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน คนสำเร็จหรือคนล้มเหลว ฝนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดในเรื่องเหล่านั้น มันมีหน้าที่แค่ ตก ต้องตามบริบทหรือองค์ประกอบของการเกิดฝนตกนั่นแหละค่ะ เมื่อครบองค์แล้วฝนมันก็ตกลงไปโดยไม่ได้สนใจว่ามันจะถูกใครก็ตามแต่เหมือนอุปสรรคในชีวิตของเรานะคะ เมื่อมันสั่งสมหรือ เอ่อใช้คำว่าได้จังหวะหรือบริบทที่พอดีของมันเป๊ะๆ ปัญหามันก็จะเข้ามาในชีวิต แม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ เหมือนฝนตกละค่ะ แม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ตกอยู่ดี แต่เราจะอยู่กับฝนตกนั้นได้อย่างไร โดยที่ฝนนั้นเป็นประโยชน์กับเรา ฝนนั้นทำให้ตัวเราไม่เปียกปอน ฝนนั้นใช้คำว่ายังคุณค่าของมัน โดยที่เราไม่ได้ เดือดร้อน ไม่ได้มีความ เอ่อ คำว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีความเปียกปอนเนาะ แม้ว่าฝนจะตก เพราะฉะนั้นปัญหาชีวิตของเราก็เฉกเช่นกับฝนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จหรือว่าคนล้มเหลว หนึ่งชีวิตของเราเราต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่ อุปสรรคต่างๆ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเราก็เหมือนกันใช้ชีวิตอยู่ใต้ท้องฟ้าผืนนี้ ยังไงเราก็ต้องเจอฝนอยู่ดี แต่ว่า ชีวิตของเรายังไงเราก็ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคในชีวิตของเราอยู่ดี เพียงแต่เราจะทำอย่างไรให้ปัญหาและอุปสรรคนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเรา หรือมันไม่ก่อความเดือดร้อนหรือความเสียหายกับเรา อยากเกิดก็เกิดไป เหมือนฝนอยากตกก็ตกไป เรามีร่ม เรามีรถ เรามีอาคาร มีที่อาศัยกำบังฝนตก เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ไม่เปียกฝน เราก็ไม่เดือดร้อน ฝนจะตกเมื่อไหร่ก็ตกไป เรามีที่อาศัย เรามีที่กำบัง ยังไงก็ไม่เปียกอยู่ดี เห็นไหมคะ ก็เหมือนปัญหาในชีวิตของเรา ถ้าเรามีเกราะป้องกันในเรื่องของปัญหาต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเกราะในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการใช้ชีวิต หรือเป็นคนที่มีกำลังใจดีมาก มองโลกในแง่บวกมากๆ ต่อให้ปัญหาเข้ามาหาเรามากมายเท่าไหร่ เรามีเกราะป้องกันคล้ายๆร่มนะคะ หรือตัวอาคารก็ตามแต่เนาะ ยังไงเราก็ไม่เปียกฝน เช่นเดียวกันค่ะ ต่อให้ปัญหามันอุปสรรค เข้ามามากแค่ไหนก็ตามแต่ เมื่อเรามีเกราะป้องกันหรือภูมิคุ้มกันในชีวิตของเรา เราก็จะสามารถอยู่กับปัญหานั้นได้เป็นอย่างดีโดย ไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะมาหรือมันจะไม่มา เพราะเรามีที่ยึดเหนี่ยว มีที่กำบังให้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เอาเรื่องของฝนตกมาเปรียบเทียบกับปัญหาในชีวิตของเราหลายๆคน ใช่ว่าหลายๆคนไม่ค่อยชอบปัญหาเนาะ อยากให้โลกนี้ มีแต่แสงแดดตลอดเวลาใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เราจะอยู่บนโลกนี้โดยทุกวันเป็นวันที่อากาศแจ่มใส สดชื่นตื่นขึ้นมาพระอาทิตย์ขึ้น มีสายลมพัดผ่านอากาศเย็นสบายๆ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราอยากให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ปราศจากอุปสรรค ชีวิตราบรื่นตลอดเวลา ไม่มีคลื่น ไม่มีลม ไม่มี ถนนที่มันขรุขระหรือปัญหาอุปสรรคอะไรมาทำให้เราสะดุดในชีวิต เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> มันก็เหมือนธรรมชาติที่บอกว่ามันก็มีวันแดดออก มีวันฝนตก มีวันอากาศเย็น มีวันอากาศร้อน ใช่ไหมคะ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มันก็จะมีวันที่ราบรื่นสงบสุข วันที่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทำให้ชีวิตของเรามันสะดุด มันอาจจะมีปัญหาใหญ่ที่มาเหมือนดังพายุบุแคมก็คือมาป่วนปั่นทำให้ชีวิตสงบสุขของเราวุ่นวายสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะผ่านไป ทิ้งไว้แต่เพียงความเสียหายแล้วก็ร่องรอยที่เราเอาไว้ในการศึกษาเป็นบทเรียน แล้วก็หาวิธีการในการแก้ไขแล้วก็ป้องกัน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เราจะได้ไม่ต้องข้าวของกระจัดกระจาย หรือความปั่นป่วนในชีวิตวุ่นวายกระจัดกระจายไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันนะคะ ถ้าเราสามารถเข้าใจบริบทธรรมชาติเอามาเปรียบกับชีวิตของเราได้อย่างนี้ คุณจะเห็นเลยว่า แม้ฝนตกเนาะแม้ฝนตกเออหรือแม้ปัญหาจะเข้ามายังไงมันก็เข้ามาอยู่แล้วแต่ พูดถึงปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคนประสบความสำเร็จหรือคนล้มเหลวนะคะสิ่งที่เข้ามาก็คือปัญหาเข้ามาเหมือนกันแต่เรา จะมองให้มัน เป็นแรงขับยังไงใช่ไหมคะคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะเอาปัญหานี้มาเป็นแรงขับเอ้ยมาเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวอ่อนแอหรือล้มไม่เป็นท่าก็เอาปัญหานั้นมาเป็นแรงผลักเหมือนกันค่ะแต่ผลักให้ตัวเราต่ำลงตกลงมาสู่ที่ต่ำครูก็เลยว่าลองมองดูดีๆนะคะว่า ในเมื่อเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้ชีวิตของคนเราบนโลกใบนี้ ก็เหมือนเราอยู่กับธรรมชาติมีวันฝนตกมีวันฝนไม่ตกใช่ไหมคะแต่ ในเมื่อวันฝนตกเราจะอยู่ยังไงวันที่มีปัญหาเราจะอยู่ยังไงในเมื่อคนอื่นเขาก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ เขาก็ยังประสบความสำเร็จได้แล้วเราล่ะ ทำไมเราต้องเอาปัญหามาทำให้ตัวเราย่ำแย่เพราะฉะนั้นในเมื่อปัญหามันเข้ามาอยู่แล้วในชีวิตของเราใช่ไหมคะทำไมเราไม่ลองเลือกแล้วก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะ ในเมื่อถ้ามันมาแล้วมันทำให้เราขึ้นข้างบนได้แล้วมันก็ทำให้เราลงข้างล่างได้ใช่ไหมคะเพราะเราไม่สามารถเลี่ยงหรือหลบปัญหาได้เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนมุมมองของเราเปลี่ยนวิธีคิดของเราว่าเมื่อมันมาก็ให้มันเป็นแรงผลักให้เราขึ้นข้างบนไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่าถ้าลงข้างล่างแล้ว มันมีแต่แย่กับแย่เพราะฉะนั้นก็เห็นคนอื่นเขาทำเนาะมีปัญหาเหมือนกันแต่เขาก็ ไปข้างหน้าได้ไปข้างหน้าได้ดีบางคนใช้คำว่าปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตกลับเป็นแรงขับเคลื่อนหมายถึงว่าเหมือนจรวดนะคะทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าแบบ ไปได้ไกลมากๆอย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็เอาแบบตามสเต็ปของเราบางครั้ง คนเรา วิถีทางในการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันบางคนประสบความสำเร็จรวดเร็วจริงๆบางคนประสบความสำเร็จต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งบางคนประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะแต่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อยแต่นี่หมายถึงว่า ทุกทุกคนก็คือประสบความสำเร็จหมดเพียงแต่ว่าวิธีการไปต่างหากที่ไม่เหมือนกันนะคะ ครูก็เลยอยากมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าวันนี้ใครที่แบบ หลายพื้นที่ฝนตกแล้วรู้สึกท้อ ปัญหาทำไมปัญหาเราเหมือนฤดูฝนจังเลยอะไรก็ประเดประดังเข้ามา <laughs> ช่วงจังหวะนี้ใช่ไหมคะครูก็เลยอยากให้เราเอาแง่คิดมุมนี้นะคะไปคิดพิจารณาให้มันเข้ากับชีวิตของเราว่า ยังไงยังไงอยู่ใต้ท้องฟ้านี้เราก็ต้องเจอฝนอยู่แล้ว ก็เหมือนชีวิตของคนเรานะคะ ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยมันต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ใช้คำว่ามันเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่มีอะไรที่พิเศษมากกว่านี้ มันไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนแล้วก็ลึกล้ำมากกว่านี้นะคะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่เราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่า ฝนที่มันตกลงมาน่ะ มันยังประโยชน์ให้เรา เหมือนกับปัญหาในชีวิต เราก็มองปัญหาว่ามันเข้ามาเราจะยังประโยชน์กับปัญหาที่มันเข้ามาได้อย่างไร เพื่อให้เรานะคะมีเกราะป้องกัน หรือว่าให้มันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราไปข้างหน้าได้ดีขึ้น ทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ แบบนี้มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยเนาะ สวัสดีค่ะพี่ก้อยยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ที่เนี่ยฝนตกค่ะ แล้วก็พอดีออกมาธุระ <laughs> กลับไปที่ตั้งไม่ทันก็เลยไลฟ์ในรถค่ะ วันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องกำลังใจนะคะว่า เมื่อเราอยู่ใต้ฟ้าอย่าได้กลัวกับฝน เหมือนชีวิตของเราหนึ่งคนที่เราเกิดมามีหนึ่งชีวิตแล้ว อย่าได้กลัวในอุปสรรคกับปัญหา เพราะว่า มันเป็นของคู่กันค่ะ ชีวิตเราจะไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคเลยก็มีเพียงแค่คนที่เขาตายไปแล้วแค่นั้นนะคะ ที่จะไม่เจอเรื่องเหล่านี้ ตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกนี้ ฝนมันก็จะยังตกอยู่ดี ตราบใดที่เรายังดำเนินชีวิตไปอยู่ ปัญหาและอุปสรรคมันก็เข้ามาอยู่ดี แต่มันแตกต่างกันตรงที่ แม้ฝนจะตกเราก็มีเครื่องป้องกันใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่เราไม่รู้จักฝนตก เราอาจจะไม่รู้ว่าเราต้องมีร่ม มีที่กำบัง อ่า ครั้งแรกอาจจะตัวเปียกปอนหน่อยใช่ไหมคะ แต่พอครั้งถัดไปเราเห็นแล้วนี่ว่า เอ้ย เราไม่จำเป็นต้องเปียกฝนนี่ มันอาจจะมีร่ม มีที่กำบัง มีใบไม้ หรือมีอะไรก็ตามแต่ทำให้เราไม่โดนฝนใช่ไหมคะ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ครั้งแรกที่เราเจออุปสรรค เราอาจจะล้มไม่เป็นท่าจริงๆเนาะ อาจจะเปียกปอนหรือโดนมันกระหน่ำซ้ำเติม เอาจนเราล้มล้มลุกคุกคานเลยก็ว่าได้นะคะ ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเพราะหนึ่ง เราไม่เคยเจอ เราไม่เคยมีประสบการณ์ เราไม่รู้ว่ามันมีวิธีการแก้ไขป้องกัน หลังจากนั้น ปัญหาที่เข้ามาพอเราเริ่มมีประสบการณ์ เราจะรู้แล้วว่า เอ้า มันมีวิธีนี้เนี่ยนะที่แก้ปัญหาได้ หรือ เอ๊ะ มันมีวิธีป้องกันที่ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ได้ หรือเราสามารถสร้างกาด สร้างตึก สร้างบ้าน สร้างอาคาร ป้องกันก่อนที่พายุมันจะมา หรือมีการเตรียมตัวต่างๆ ก่อนที่เราจะเจออุปสรรคในชีวิตก็ได้ อย่างน้อยเมื่อพายุมา เราอาจจะใช้คำว่า อยู่รอดปลอดภัยในระดับหนึ่งอาจจะไม่ดีมากเนาะก็เหมือนปัญหาชีวิตบางครั้งมันหนักจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเกาะไม่ให้เราเจ็บตัวมากมีเบาะรองพื้นซอฟต์ๆหน่อยนะคะ แม้ฝนจะตกเราก็มีเครื่องป้องกันใช่ค่ะใช่ อุปสรรคในชีวิตของเราก็มองให้มันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องของธรรมชาตินั่นแหละค่ะว่า มันมีมาแล้วมันก็มีไปตราบใดที่เรายังอยู่ บนโลกใบนี้เนาะเราก็จะเจอวันที่อากาศแจ่มใส เราก็จะเจอวันที่ฝนตกหนักบ้างเบาบ้างเนาะวันที่ไม่มีแดดวันที่แดดแรงมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ค่ะไม่เกินไม่เกินอะไรมากกว่านี้อยู่แล้ว ชีวิตของเราก็เหมือนกัน หลายๆคนชีวิต ราบเรียบบ้างเจออุปสรรคปัญหาบ้างแต่ไม่มีใครราคาที่ชีวิตราบเรียบตลอดหรือไม่เคยมีใครราคาที่ชีวิตจะเจอแต่ปัญหาตลอดมันก็จะมีสลับสลับสลับแต่ว่าการสลับของปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราแกร่งแกร่งขึ้นในทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาแล้วก็ผ่านวิกฤตนั้นไปนะคะอันนี้มันใช้คำว่ามันเหมือนเป็นเกราะป้องกันแล้ว เกราะเนี้ยมันจะอยู่กับเราตลอดนะคะมันหมายถึงประสบการณ์ชีวิตในการแก้ไขปัญหาเมื่อเราเจอปัญหามันจะทำให้เรารู้สึกว่า ยังไงปัญหามันก็เข้ามาในชีวิตเนาะพอเข้ามาบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ในเมื่อปัญหามันมาอยู่แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนมุมมองของเราว่าเอ้ยเจอปัญหา งั้นเราก็ประสบความสำเร็จเลยสิจะไม่ง่ายกว่าเหรอเพราะว่าทั้งคนประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่ล้มเหลวใช่ไหมคะ ทั้งสองคนนี้ก็คือเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคเหมือนกันเพียงแต่เขามีมุมมองที่ต่างออกไปคนที่ประสบความสำเร็จเขาเจอปัญหาแล้วเขาเอาปัญหามาคิดวิเคราะห์ แล้วก็ใช้เป็นแรงขับเคลื่อนให้ไปข้างหน้านะคะแต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเขาเจอปัญหาแล้วเขาไม่ได้เอาปัญหามาคิดวิเคราะห์แต่ว่าพอเจอปัญหาปั๊บมันก็เป็นแรงฉุดเหมือนกันค่ะแต่มันไม่ได้ฉุดเราขึ้นมันกลับฉุดเราลงลง ลงใช้คำว่าลงทั้งเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจหลายๆคนใช้คำว่า ไม่รู้เท่าทันของปัญหาที่เกิดนะคะ ก็จะค่อนข้างเสียเซลล์เสียความรู้สึกในการแก้ไขปัญหาหรือบางคนถึงขั้น แก้ไขปัญหาไม่ได้ก็ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนี้ก็เป็นไปเยอะแต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของปัญหาแบบนี้เข้าใจธรรมชาติเรื่องราวที่เกิดบนโลกใบนี้เราจะเข้าใจได้ว่าปัญหามันก็เหมือนฤดูกาลที่เข้ามาเข้ามามันอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไป บางครั้งมันมาแรงบางครั้งมันมาเบาส่วนใหญ่มันเกิดจาก มีองค์ประกอบนะคะเหมือนพายุนะคะเหมือนฝนตกเนาะอยู่ดีๆมันจะตกไม่ได้มันต้องมีไอน้ำไอน้ำก็คือมวลอากาศร้อนเมื่อมาเจออากาศเย็นมันก็จะกลั่นรวมกันกลายเป็นน้ำฝนปัญหาชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะมีบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเราเข้าใจบริบทที่เกิดแล้วสามารถตัดองค์ประกอบที่มันจะทำให้ปัญหาเกิดขึ้นออกไปทีละอันได้ปัญหานั้นมันก็จะไม่สมประกอบ แล้วมันก็จะไม่กลายเป็นปัญหาของเรานั่นแหละค่ะ แต่ส่วนใหญ่เราทุกคนที่เจอปัญหา เพราะเราไม่สามารถแยกแยะองค์ประกอบที่ก่อให้เกิดปัญหานั้นได้ พอมันรวมตัวกันเยอะๆ มันก็กลายเป็นพายุลูกใหญ่เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเอง เพราะว่า เราขาดการคิด พิจารณาแล้วก็แยกแยะปัญหา หลายๆคนเอาปัญหาที่ไม่ใช่ของเรามารวมๆกันนะคะ พอแยกแยะจริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่าปัญหาที่เกิด ไม่มีส่วนที่เกี่ยวกับเราสักข้อเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรากลับเอามันมาสุมๆรวมๆกันกลายเป็นปัญหาของเราคนเดียวซะงั้น ซึ่งเจ้าของปัญหาเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของปัญหาด้วยบางครั้งก็มี เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรู้เท่าทันเรื่องของปัญหาในชีวิต แล้วก็เรื่องของธรรมชาติเนาะ สวัสดีค่ะโค้ชน้อยยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ครูเต่ามาแชร์แบ่งปันเรื่องกำลังใจในเรื่องของตราบใดที่เรายังอยู่ใต้ฟ้าใบนี้ อยู่ภายใต้ผืนฟ้านี้ เราก็จะยังเจอฝนตก เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวกับฝน เหมือนการใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าอยู่เจอจะอยู่ในบริบทไหนก็ตามแต่นะคะ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในชีวิตมันเข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวมัน อย่าได้รู้สึกรังเกียจมันนะคะ มองให้มันเป็นเหมือนเรื่องธรรมชาติเนาะ ว่าชีวิตเรามันก็ต้องเจอแบบนี้บ้าง จะให้ชีวิตเราสวยหรูสวยงามมันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าบางคนชีวิต เจออุปสรรคเหลือเกิน แต่ว่ามันก็อยู่ไม่ตลอดชีวิตเราค่ะ มันจะมีช่วงที่มา ช่วงที่ไป ช่วงที่มาแล้วก็ช่วงที่ไป ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเหมือนธรรมชาติว่าวันนี้แดดออก พรุ่งนี้ฝนตก วันมะรืนก็แดดออก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะรู้สึกว่า ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ปัญหาที่เข้ามา เราจะรับมือกับมันได้อย่าง ใช่ว่าไม่ยากจนเกินไป ไม่เกินความสามารถ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเราสามารถเป็นคนที่แยกองค์ประกอบ แยกองค์ประกอบของปัญหาในชีวิตของเราได้ เราจะเจ๋งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เหมือนเราสามารถแยกฝนตกว่าทำไมฝนถึงตกได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเกิดจาก การรวมตัว ใช่ไหมคะ น้ำฝนก็คือมาจากก้อนเมฆที่มาจากไอน้ำที่เป็นมวลอากาศร้อนมาเจอกับ พื้นที่ที่มีอากาศเย็น เมื่อร้อนกับเย็นเจอกัน มันก็ควบแน่น น้ำมันก็กลายเป็นน้ำฝน แล้วก็หยดลงมาตกเป็นฝนนะถ้าเราสามารถย้อนกลับไปว่า อ๋อ มันรวมกัน มันเพราะมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนมาเจอกัน อากาศร้อนเกิดจากไอน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเราสามารถตัด ใช้คำว่าตัดวงจร สมมติว่าไม่มีมวลอากาศเย็น มีแต่มวลอากาศร้อน ฝนจะเกิดไหม ฝนก็ไม่เกิด หรือว่า มีแต่มวลอากาศเย็น แต่ไม่มีก้อนเมฆที่เกิดจากมวลอากาศร้อน มันก็ไม่เกิดฝนตก ปัญหาชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราสามารถแยกได้ว่า อันนี้คือมวลอากาศเย็น อันนี้คือมวลอากาศร้อน ถ้าร้อนกับเย็นมันไม่เจอกัน มันไม่เกิดฝน ปัญหาชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ถ้ามันไม่มีปัญหาที่มันเป็นมวลอากาศร้อนกับมวลอากาศเย็น ปัญหามันก็จะไม่เกิด แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาคือร้อนกับเย็นเราไม่รู้ว่าเป็นของใครมาจากไหน มันมาอีกทีคือมันมาเป็นพายุแล้ว ซึ่งเราพอย้อนกลับไปหลายๆคน แยกไม่ออกว่าอันไหนคือมวลอากาศร้อน อันไหนคือมวลอากาศเย็น อันไหนคือปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากเรา อันไหนคือปัญหาที่เกิดจากเราจริงๆ แบบนี้นะคะ บางคนแยกไม่ได้เนาะ กับคิดว่ามันเป็นปัญหารวมๆกันหมดเลย กลายเป็น ชีวิตเราทำไมปัญหานู้นเข้ามา ปัญหาหนี้สินของครอบครัวเข้ามา ปัญหาของพ่อแม่เข้ามา ปัญหาในที่ทำงานเราเข้ามา ปัญหาคนนินทาเข้ามา ปัญหาจิตตกเข้ามา เราก็กลายเป็นว่าโอ๊ยเครียด เครียดจังเลย แต่พอแยกแยะแต่ละแต่ละตัวเนาะ สมมติปัญหาหนี้สินของครอบครัว เอ๊ะ เราเป็นคนสร้างไหม ก็ไม่ใช่ เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่จัดการ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกอยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเรา เราก็ตัดออกไป ถ้าเรามีสติ เราอาจจะคิดกระบวนการอย่างอื่นที่สามารถมาช่วยได้ แต่เราต้องไม่เอาตัวเราไปอยู่ในปัญหา เพราะเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรา ถ้าเกิดเรื่องของจิตตก เพราะคำพูดของคนอื่น เอ๊ะ พอถามตัวเอง เอ้ย มันคำพูดของคนอื่นนี่นะ ทำไมเราจะต้องไปใส่ใจ ทำไมเราจะต้องไปให้ค่าคำพูดของคนอื่น ซึ่งมันก็เป็นแค่ลมจับต้องก็ไม่ได้ ตัวตนก็ไม่มี ไอ้คนที่พูดจำได้หรือเปล่าที่พูดคำนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเราย้อนกลับเราจะเห็นว่า เอ้ย มันคำพูดคนอื่นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอามาคิดก็ได้ เราก็จะไม่จิตตกกับเรื่องนี้ เห็นไหมคะ ปัญหาที่เราคิดว่ามันสุมๆเข้ามา มันก็หายไปแล้วหนึ่งอัน หายไปแล้วสองอัน แล้วถ้าเกิดเรื่องที่เกี่ยวกับในที่ทำงาน ในที่ทำงานเราก็ดูว่า เอ๊ะ ปัญหางานมันเกิดจากความบกพร่องของเรา หรือว่าเกิดจากกระบวนการทำงาน ถ้าไปดูจริงๆ มันเกิดจากกระบวนการทำงาน เอา มันไม่ใช่ความผิดเรา เราทำถูก ต้องไปแก้ที่กระบวนการทำงาน เห็นไหมคะ เราก็ไม่ปวดหัวมาก อ่ะ ไปแก้ที่กระบวนการ แต่ถ้าอันนั้นเป็นปัญหาที่เรา เอ้ย เกิดที่เรา มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น อันนี้ยิ่งแก้ง่าย ใช่ไหมคะ เนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า มันก็จะเหลือปัญหาแค่ข้อเดียวที่เกิดจากเราจริงๆ เพราะฉะนั้นจากที่เราเคยเห็นปัญหา สี่ห้า อันเข้ามาพร้อมๆกันไม่เรียงคิวด้วยซ้ำเนาะ พอแยกแยะตีแต่ละอันออกเนี่ย เราจะเห็นว่าปัญหาของเรามีแค่ข้อเดียวที่เกิดจากเรา และที่สำคัญมันง่ายก็คือแก้ที่เราก็จบเลยนั่นแหละค่ะ เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของการเกิดแบบนี้นะคะ ว่า ปัญหายังไงมันก็เข้ามาอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวมัน อย่าได้เกรงมัน แล้วก็อย่าได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา คิดซะว่ามันเป็น เอ่อ มันเป็นแรงขับเคลื่อนก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าให้มันเคลื่อนให้เราไปอยู่ข้างบนนะคะ อย่าให้มันเป็นแรงขับเคลื่อนแล้วให้เราเคลื่อนมาอยู่ข้างล่าง อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ใช่ค่ะ อยู่ใต้ฟ้าอย่าได้กลัวฝน เพราะเรามีร่มค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะทำยังไงร่มนะคะ ร่ม อยู่ใต้ฟ้าก็คือมีร่ม สร้างร่มให้ตัวเราเองได้นะคะ หลายคนสงสัยว่าสร้างร่มยังไง คราวหน้าครูมาแชร์เรื่องการสร้างร่มให้ตัวเองดีค่ะ ร่มทางด้านของความคิด ทางด้านของจิตใจ อันเนี้ยไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ย เราจะเป็นคนที่สามารถปั่น ปั่นปัญหา แล้วก็ใช้คำว่าเอาร่มนะคะ เป็นตัวกันว่ากรอง ใช้อารมณ์ความคิดแล้วก็จิตใจของเราเป็นตัวกรองปัญหาที่เข้ามาว่า เอ๊ะมันใช่ปัญหาของเราจริงๆหรือเปล่าเนาะ หรือมันเป็นปัญหาของคนอื่น ถ้าเป็นปัญหาของคนอื่น เราควรจะมีสติให้มากๆนะ ถ้าเรามีสติเราก็จะสามารถช่วยคนอื่นในการแก้ไขได้ แต่ถ้าเราไม่มีสติอีกคนนึงไปจมกับปัญหาของเขาเนี่ย มันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดอะ <laughs> ก็คือถ้าล้มคือล้มด้วยกันทั้งหมด อย่างน้อยก็ต้องมีคนหนึ่งคนนะคะ มีสติเพื่อที่จะได้ฉุดรั้งคนอื่นไว้ได้เนาะ สำหรับวันนี้ <laughs> ใช่ค่ะโค้ชน้อยขอบคุณนะคะ มันคือแรงขับเคลื่อน วันนี้ครูเต่าคงฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าวันพุธนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนท้ายไลฟ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ